เราแม่ ถ่ายรูปไปก่อน กดเผื่อด้วย ให้ขอกล้องกลางก่อนนะ หนึ่งสอง ทุกคนถ่ายภาพปกให้เห็น เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าได้
กล้องนี้ค่ะ หนึ่งสอง
ดังครับขอกล้องนี้หนะครับ ไม่เมื่อกี้เขาบอกอยู่ แม่เสร็จแล้วเขาก็พาแม่กลับมาก่อน
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ที่ผมเขาบอกแม่เสร็จกี่แล้วครับขอกล้องนี้อีกรอบนะครับ
พร้อมไหมก่อนยังไม่เสร็จ พร้อมไหมคะ ไปแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ไปไหน ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
อะไรนะฮะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
อ๋อ งานในวันนี้ก็ happy มาก ๆ เลยครับผมที่ได้มาร่วมงาน Robinson Mother's Day นะครับ แล้วก็เอาจริง ๆ เป็นครั้งแรกใน เรียกว่าหลายปีดีกว่าที่แม่จะได้มาออกงานกับดัง ใช่ เพราะโหล่าสุดก็นานมาก ๆ แล้วครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มีแม่มาในงานวันแม่ด้วยครับ
วันนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะออกงานกับคุณลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่แต่เห็นบรรยากาศในงานแล้วก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นน้อยลง เพราะว่าบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นมากๆค่ะ
พูดถึงการซื้อของขวัญให้คุณแม่หน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
การซื้อของขวัญให้คุณแม่ครับ เออก็อย่างที่บอกครับอาจจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งมาก ก็เลยแก้ปัญหาโดยเลือกเลือกด้วยกันเลย
เออเลือกด้วยกันเลยคือพาไปช้อปเองเลย
ใช่ครับผม ซึ่งเอาจริงๆที่นี่ครับผมโรบินสันเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยครับผม แล้วก็พวกส่วนลดอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงฉ่ำอยู่แล้วครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง สามสิบ มีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนมาช็อปด้วยเนาะ
อย่างที่ผ่านมาปีก่อนๆซื้ออะไรให้คุณแม่คะของขวัญ
เออปีก่อนๆนะครับก็จะเป็นพวกแบบ ดังอาจจะชอบให้แบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่ามีแบบนาฬิกาบ้าง ใช่ครับผมเมื่อแม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เวลาแบบว่าลูกมีของขวัญให้ในช่วงเทศกาลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ดีใจแต่จริง ๆ แล้วอ่ะเราก็อยากให้เขาประหยัดก็คือไม่ได้อยากให้ใช้เงินเยอะ ก็อย่างจริงๆแล้วลูกๆ ทั้งหลายที่อยากช็อปให้คุณแม่ก็ลองมาที่โรบินสันดูนะคะ เพราะว่าเห็นราคาดีแล้วก็ของเยอะมาก ยังไงก็ต้องมีแน่นอนที่ต้องถูกใจคุณแม่ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้น้องดังเล็งอะไรให้คุณแม่ ถ้าให้ให้เดาใจคุณแม่
เอ่อตอนนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยากได้เป็นของนะฮะแต่อาจจะอยากได้เป็นแบบไปไปทานข้าวอะไรอย่างงี้อ่าใช้เวลาด้วยกัน ใช่
แล้วพูดถึงคุณแม่ปีนี้แล้วคะมีอะไรเซอร์ไพรส์ของคุณแม่
ปีนี้เหรอฮะเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
เออหรือว่าจะต้องเก็บไว้ก่อน
อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้าเซอร์ไพรส์บอกตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์ฮะเออนี่หลักการ
ค่ะคุณแม่คะลูกชายโตขนาดนี้เป็นยังไงบ้างมุมมอง มุมมองเขาตอนเด็กกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มุมมองเขา ตั้งแต่เด็กจริงๆเขาเปลี่ยนไปแต่ด้วยด้วยถ้านิสัยเลยก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนมากก็ยังสนิทกันยัง มาอ้อนเรายังเหมือนเดิมเพราะบางทีแบบเราจะนอนแล้วเขาก็ยังไม่ยอมออกจากห้องนอนเราอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แก้ไม่ได้
ใช่ใช่
<laughs> ของเขาแก้ไม่ได้ค่ะ
เหงาครับเหงา
เหงา
ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่
เออคือเขายังดูแบบเด็กในสายตาเราอยู่ตลอด
ใช่ ใช่ค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเขาจะยี่สิบห้าก็ยังเด็กอยู่เสมอในในสายตาเรานะคะ
ใช่
เป็นไงคะเป็นห่วงเขาไหมคะเออ
โตได้แล้ว บอกโตได้แล้ว
จริงๆก็เป็นห่วงในในหลายๆเรื่องอย่างเช่นการพักผ่อนที่แบบพอมีเวลาเขา นอนน้อยเขานอนน้อยพอมีเวลานิดนึงเขาก็จะไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแบบเออขอแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างก่อนที่จะไปทำกิจกรรมใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแม่ยังช่วยต้องช่วยดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าช่วยดูจริงๆแล้ว เกี่ยวกับงานของเขา
อืม
งานของเขาที่ไม่ไม่ใช่งานการแสดงนะคะจะเป็นงานพวกโปรเจกต์นาโอริขนมอะไรของเขาต่างๆนานาที่เขาจะชอบ คิดโปรเจกต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้อง support เขา เหมือนเป็นหลังบ้านให้เขาตลอดเวลาพอโปรเจกต์ใดๆมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลาวบิสของอะไรเราก็จะโยนมาแล้วเราก็ช่วยต่อเขา
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน ดังการที่มีคุณแม่คอยแบบว่าช่วย support อยู่ใกล้ๆเรื่องงงเรื่องงานอะไรอย่างนี้มันอุ่นใจเราขนาดไหน
เอาอุ่นอุ่นใจแน่นอนครับผมแบบรู้สึกว่าเออเนี่ยเราเรายังคอยมี backup ตลอดเรามีคนที่แบบช่วยคิดช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก happy มากๆเลยครับผมที่มีคุณแม่มาช่วยดูในงานหลายๆงานครับผม
เหมือนถ้าสมมติว่า เราโตขึ้นอนาคตต่อไปเราแบบสามารถมีคุณแม่อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเลยไหม
อ๋อมีได้ครับผมเอาจริงๆแม่คุณแม่ก็อยู่ในช่วงชีวิตดังทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนเนี่ยตั้งแต่ kindergarten ขึ้นมา primary school secondary school high school อะไรเงี้ยก็มีตลอดครับผมถึงมหาลัยก็ยังมีฮะ ใช่ถึงตอนนี้ก็ยังมีเลยครับผม
มีสิ่งอะไร
มีเรื่อยๆฮะ
มีเลยมีอะไรอยากจะให้คุณแม่แบบว่าเป็นของขวัญตอบแทนหรือมีไหม ตั้งใจอยากจะทำอนาคต
เออ อ๋อก็อย่างอย่างที่บอกไปก็อยากจะให้คุณคุณพ่อคุณแม่แบบเอ้ยแบบชิลแล้วไว้ใจดังไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวดังทำให้เอง ใช่จะแบบดูแลพร้อมดูแลครับผมพร้อม
คือพร้อมดูแล
support เป็นเสาหลักของบ้าน
อื ได้คือมั่นใจว่าตัวเองสามารถแบบขึ้นมาเป็นผู้นำหรือแบบดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้
มั่นใจครับผม แต่รอรอขอความมั่นใจจากคุณพ่อก่อน
ทำไมคะทำไมคุณพ่อคุณพ่อทำไมต้องขอความมั่นใจจากคุณพ่อ
เพราะคือเขาพูดตลอดที่เขาอยากจะแบบว่าอ่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟคือดูแลแต่คุณพ่อบอกว่าโอเคแต่เขาคุณพ่อบอกว่ารอยี่สิบห้าซึ่งใกล้มาแล้วใกล้แล้วคุณพ่อก็ไม่ถึงปีแล้ว
อีกหนึ่งปีฮะ เอาปีนี้แหละฮะ
เอาไปนี้ไปนี้
ก็จะได้เริ่มเริ่มแล้วเพราะก็อยากให้ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วเดี๋ยวพอยี่สิบห้าแล้วก็ค่อยมาคุยกันพ่อก็อาจจะวางใจมากขึ้นให้เขาเริ่มดูแลบ้านเริ่มดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆบ้างเล็กๆน้อยๆ
เออสามเดือนปะ
แสดงว่าดังเองก็มีแผนและถ้ายี่ห้าปุ๊บเนี่ยเราอยากจะต้องมีอะไรโตขึ้นมากกว่าเดิมถูกไหม
ใช่ครับผม จริงๆก็ plan plan มาตั้งแต่ตั้งแต่ยี่ยี่สามอะไรอย่างเงี้ยแหละครับยี่สามยี่สี่ยี่ห้าแต่ว่ายี่ห้าคงเป็นปีที่แบบ unlock ได้มากที่สุดครับ ต้องรอดูว่าแบบเอ้ยจะเป็นจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณพ่ออีกรอบ
เออแสดงว่าคุณก็ต้องผ่านอนุมัติจากคุณพ่อด้วย
ใช่ต้องผ่านผ่านคุณพ่อก่อนครับ คุณพ่อเขาแบบเขาแบบเก่งไงเป็นคนที่เก่งนะแล้วเขาแบบไม่ยังไม่ไว้ใจเราขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าคุณพ่อก็แอบนิ่งๆเงียบๆดูห่างๆจากมุม
ใช่ดูห่างๆครับ
ค่ะอ่ะโอเคมีอัปเดตอะไรผลงานแฟนๆแล้ว
อ๋ออัพ <laughs> เจ้าแจ็คยิ้มเลยฮะก็ครับผมก็ใกล้เปิดกล้องแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ process การแบบ fitting ครับผม Dare You to Date แล้วก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้วฮะก็ก็จริงๆเขาก็พูดไปแล้วแหละครับว่าเปิดใกล้ๆแล้วฮะ <laughs> เดือนนี้ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Dare You to Date นะครับ แล้วนอกจาก Dare You to Date ก็มี Future Project อีกมากมายเลยครับผมก็ฝากติดตามใน ไอ จี ของดังด้วยนะครับว่าเออวันนี้จะไปงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตามมาได้ครับ
อย่างอย่างล่าสุดเห็นว่ามีไปเอ่อทัวร์ต่างประเทศมาด้วยกับแฟนของเรา
ใช่
แฟนๆว่ายังไงบ้างที่ทางต่างประเทศ
อ๋อแถวโซนลาตินอเมริกาใช่ไหมครับโอ้บอกเลยว่าแฟนๆ energy แบบสุดยอดจริงๆครับผมแบบอย่างเขาแบบไม่ยืนเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ยืนพูดผิดไม่นั่งอ่าไม่นั่งเขาแบบเชียร์แบบเหมือนเชียร์เราแบบ
ไม่นั่งไม่นั่ง
hype มากเลยแล้วก็บรรยากาศก็สนุกมากเลยครับแล้วก็ happy มากที่แบบเฮ้ยได้ได้คุยกับทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเขาก็พูดพูดภาษาอังกฤษมากับเราเราก็แบบเฮ้ยยิ้มเลย <laughs> happy
ยิ้มยิ้ม
ใช่
แล้วแล้วเป็นไงครับบรรยากาศมันแตกต่างจากที่ไทยขนาดไหน
อ๋อโอ้ยจริงๆเอ่อเรียกว่าบรรยากาศฮอลมากกว่าที่แตกต่าง แต่ว่าทุกคนเนี่ยแบบยังไงก็แบบน่ารักน่ารักทุกคนเหมือนกันครับ
โอเคใครมีอะไรบ้างไหมคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะอ่ะงั้นสุดท้ายอ่ะฝากงานนี้หน่อยอ่ะฝากงานนี้หน่อยสุดท้ายฝากงานนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากงานด้วยนะครับผม Robinson's Mother's Day นะครับ ก็สามารถมาช็อปกับคุณแม่ได้นะฮะ หรือว่าเอาจริงๆช็อปเซอร์ไพรส์ได้ เพราะอย่างที่บอกไปมีส่วนลดมากมายนะครับผม แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่คุณซื้อไปจะเป็นบริจาคให้มูลนิธินะครับผม แล้วก็ครบ สองพัน ก็จะสามารถ มีสิทธิ์ทำกาชาปอง อย่างดังเพิ่งเล่นไป สอง สิทธิ์ดังได้กระเป๋าเดินทางกับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับผม อันนี้ก็คือได้มาฟรีๆเลยครับผมก็คุ้มมากๆครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ยืนเสิร์ฟนะคะ
น้องดังพี่ขอวิดีโอนะคะ
เสิร์ฟได้ค่ะ
ขอภาพนิ่ง
คุณแม่คะ โอเค
หืม
รบกวนคุณแม่กับน้องดังขึ้นบนเวทีได้ไหมคะเดินขึ้นไป
อ๋อ
เดี๋ยวเราขอแป๊บนึงแป๊บนึงขอภาพช็อต โอเค
พี่ขอกล้องกลางนะคะ หนึ่งสอง หนึ่ง กล้องนี้ค่ะคุณแม่เรากล้องกันนะคะ โอเคค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะคุณแม่ นี่นะคะหนึ่งสองโอเค
ขอกล้องนี้ค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องไหนอีก กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ น้องดังคุณแม่หน่อยได้ไหม
หืม
ของแก้มของแก้ม ให้โดนเอาให้โดนให้โดนลูก